สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับนะสำหรับ short clip Illustrator นะครับนะสำหรับ short clip อันนี้นะครับนะอาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องของนะครับการใช้ Spray Tool นะครับนะซึ่งก็ได้แนะนำไปในห้องแล้วนะครับ แต่จะมาทบทวนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนะสำหรับการใช้ Spray Tool เนี่ยแล้วก็เหมาะกับการทำงานออกแบบนะครับที่เน้นการออกแบบเป็นเหมือนกับลวดลาย texture นะครับเป็นแผ่น พื้นหลังอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็เหมาะที่จะใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเริ่มต้นทำยังไงนะครับ เครื่องมือ Spray Tool เนี่ยนะครับนะก็จะอยู่ในหัวข้อของด้านล่างตรงนี้นะครับนะเป็นสัญลักษณ์เหมือนกระป๋องสเปรย์นะครับนะซึ่งการใช้งานเนี่ยมันชื่อ Symbol Spray Tool ดังนั้นเนี่ยนะครับ Symbol Sprayer Tool ตัวนี้นะครับนะมันจะต้องใช้คู่กับ Symbol แล้วอะไรคือ Symbol ครับนะถ้าเราหาไม่เจอเนี่ยนะครับไม่ต้องตกใจนะครับ การหา Windows Symbol เนี่ยเราสามารถมาที่เมนู Windows ได้ แล้วที่เมนู Windows เนี่ยนะครับเราก็ให้หา มองหานะครับคำว่านี่ครับนะ Symbol นะครับนะหรือจะกด shortcut นะครับ Shift Control F11 นะครับ เมื่อเราเรียก Symbol ออกมาเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ออกมานะครับ ซึ่ง Symbol เนี่ยจะมีหลายแบบนะครับนะหลายแบบในที่นี้คืออะไรครับ หลายแบบในที่นี้ก็คือนะครับ ที่เราเห็นอาจจะมีแค่นี้เหรอจริงๆแล้วเนี่ยเรายังมี symbol ที่ซ่อนไว้อยู่นะครับนะให้ไปที่ เบอร์เกอร์เมนูตรงนี้นะครับ3ขีดตัวนี้นะครับนะในหลักสากล มักจะเรียกว่าเบอร์เกอร์เมนูนะครับนะก็นะครับมีนะครับกดเข้าไปแล้วมาที่ Open Symbol Library ตรงนี้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถโหลด symbol ใหม่ๆเข้ามาได้นะครับนะเช่นเราอยากได้ symbol เกี่ยวกับ เรื่องของนะครับทรงผมกับ ขนสัตว์อะไรเงี้ยมันก็จะมีพวกนี้ขึ้นมานะครับนะถ้าเราอยากได้ symbol อื่นเราสามารถที่จะเรียกเพิ่มเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะครับนะ นะครับนะแต่มันก็จะโผล่ขึ้นมา pop up ขึ้นมาให้เราตรงนี้ นะครับนะตรงนี้เราเรียกเข้ามา symbol นะครับนะเอาเป็นด้าน mobile ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีนะครับสัญลักษณ์นะครับเกี่ยวกับด้าน mobile ออกมาให้เรา เลือกใช้ได้ตามใจเลยนะครับ ทีนี้เราจะเอานำไปใช้เนี่ยเอาไปใช้ยังไงครับนะสมมุติว่าเราจะใช้สเปรย์นะครับ อาจารย์ขอเลือกเป็นดอกไม้นะครับนะตรงนี้นะครับเราก็ต้องเลือก symbol ก่อนที่จะเลือกนะครับใช้สเปรย์นะครับ เราก็เลือก symbol ที่เราต้องการ ทีนี้หลักการของสเปรย์เนี่ยนะครับมันก็ง่ายๆนะครับ ตอนนี้อาจารย์ขอ ปรับขนาดหน้าจอให้เป็น 100% กด Ctrl 0 นะครับนะเพื่อให้โชว์ให้เห็นพื้นที่ทั้งหมดนะครับนะ กด Ctrl 0 นะครับปั๊บตอนนี้เห็นพื้นที่ทั้งหมด ครับแล้วก็ย่อพวกนี้ลงไปนะครับนะ แล้วก็นะครับอย่าลืมนะครับวิธีใช้ก็คือเราเลือกไปที่ symbol ที่เราต้องการก่อนแล้วก็นะครับมาที่สเปรย์นี้ แล้วก็พ่นไปเลยครับนะครับนะพ่นไป นะครับ พ่นไปตามใจก็เหมือนกับเราพ่นสเปรย์ไปบนกำแพงนะครับนะ นี่ก็คือพ่นไปได้เลยนะครับนะ พ่นไปนะครับถ้าหน้าจอบังเห็นไหมครับเป็นไงครับ พอเราพ่นไปแล้วเนี่ยนะครับ symbol ที่ลงไปเนี่ยนะครับนะสีอะไรเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีกลุ่มสีด้วยนะครับนะถ้าเราดูขอบเขตของ symbol เรากด Ctrl 0เนี่ยมันก็ล้นออกไปนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะครับเราอาจจะปรับขนาดเข้ามาได้นะครับให้พอดีกับหน้าจอนะครับนะกด Shift ค้างไว้เพื่อรักษา ratio ไว้ก็ดีนะครับนะ ทีนี้ตอนนี้เรามีดอกไม้เต็มแล้ว นะครับเราก็สามารถที่จะปรับจูน symbol ได้ Shifter ก็คือนะครับปรับเลื่อนนะครับนะ เราก็เลื่อน นะครับนะที่ตัว เราต้องเลือก Object ก่อนนะครับเลือกก่อนเลือกว่าเรากำลังจะจัดการตรงนี้เราค่อยมากด Spray Symbol ตัวนี้ ครับแล้วเราก็ Shifter Shifter ก็คือการเกลี่ยมันนะครับนะเราสามารถที่จะถ้าดอกมันใกล้กันเราก็กระจายออกไปนะครับอันนี้ก็พูดไปในห้องแล้วนะครับเชื่อว่าทุกคนที่ฟังอยู่ก็อาจจะรู้แล้วนะครับนะ Scruncher ก็คือรวมมันเข้ามานะครับเหมือนกับพยายามให้มันเข้ามาหากันและกันนะครับนะ แล้วก็ตัวที่เป็นนะครับนะSizer นะครับตัวนี้จะค่อนข้างดีนะครับก็คือสามารถทำให้เราปรับระดับของ symbol คือตรงโซนไหนที่เราอยากเน้นให้ดอกไม้ใหญ่เนี่ยก็กดค้างไว้นะครับนะกดค้างไว้เรื่อยๆมันก็จะดอกใหญ่ขึ้นมานะครับนะแล้วเราก็ค่อยมาเกลี่ยอีกครั้งก็ได้ด้วย Shifter นะครับนะเพื่อให้นะครับมามันกระจายตัวไม่ทับกันจนเกินไป นะครับนะแบบนี้เป็นต้นนะครับก็จะมีการกระจายตรงนี้อาจจะแน่นบางไปเราก็อาจจะใช้ตัวที่เป็น Symbol Size มาช่วยในการขยายนะครับให้ดอกมันใหญ่นะครับในโซนที่พื้นที่ ว่างเนี่ยเราก็อาจจะขยายดอกให้ใหญ่ขึ้นได้ตามใจนะครับนะแบบนี้มันก็ช่วยให้นะครับนะน้ำหนักของภาพนะครับมันดีขึ้น นะครับ background ซ้ายขวาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะแล้วก็ spinner ก็คือ การหมุนนะครับนะเราสามารถที่จะปรับมุมหมุนของดอกไม้ได้ถ้าเป็นทรงกลมก็จะดูยากนิดหนึ่ง นะครับเพราะว่าเวลาหมุนอะไรที่เป็นกลมๆจะมองไม่ออก นะครับ Steiner ตัวนี้นะครับจะต้องใช้คู่กับสไตล์นะครับ สไตล์อยู่ตรงไหนครับก็คือไปที่เมนู Windows แล้ว search คำว่า Graphic Style นะครับนะ เราผสมได้นะครับนะเช่นกดสไตล์ปุ๊บเราจะเลือกสไตล์ที่เป็นรูปแบบของ Chrome นะครับนะเอาโครเมียมเนี่ยเข้ามาแล้วเราก็พิมพ์เข้าไปนะครับนะมันก็จะทำการ generate ให้เป็นโครมนะดอกไม้เหล็กนะครับแบบนี้เป็นต้น นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราทำนะครับนะซึ่งก็ถ้าเกิด เอฟเฟกที่เราเลือกมันซับซ้อนเนี่ยนะครับนะก็บอกเลยว่ามันอาจจะใช้เวลานานกว่าปกตินะครับแต่ถ้าเกิดเราเลือกเอฟเฟกที่มันสไตล์ไม่ซับซ้อนมากเนี่ยนะครับมันก็จะเร็วอย่างเงี้ยเห็นไหมครับมันก็จะใช้เวลานานนะครับนะอย่างที่เราเห็นตรงนี้ นะครับนะ บางอันเนี่ยพอกดเอ้ยทำไมมันนานเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการแปลงสไตล์ นะครับนะดังนั้นเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ Skinner ก็คือตัวที่ทำให้น้ำหนักของดอกไม้เนี่ยมันจางไป นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเห็นไหมครับนะก็คือเรากดค้างไว้เนี่ยนะครับแล้วมันก็ค่อยๆคำนวณแล้วมันก็ปรับ นะครับความเข้มความหนาของดอกไม้ นะครับนะตรงนี้เรียบร้อย นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับเหมาะกับการทำ background นะครับถ้าใครอยากสร้าง symbol เองเนี่ยเอาฟอนต์มาทำเป็น symbol ตัวเองก็ได้นะครับนะอย่างเช่นตัวอย่างที่อาจารย์ยกในคลาสเห็นไหมครับนะอาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยนะครับวิธีสร้าง symbol ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนะสมมติว่าเรามีตรงเนี้ยเราอยากได้ตัวนี้เป็น symbol ใช่ไหมครับเราก็เปิด symbol ออกมาเลยนะครับนะแล้วก็นะบอกฉันอยากได้ตัวนี้เป็น symbol ก็แค่ลากไปหยอดปังแล้วก็ตั้งชื่อว่า my นะครับ symbol นะครับนะเลือกเป็นแบบ static นะครับนะเพราะเรา เป็นกราฟิกธรรมดานะครับนะเพียงเท่านี้ นะครับเราก็ได้ symbol ของเราไอ้ตัวนี้ก็ลบออกไปได้แล้วเพราะตอนนี้เรามี symbol ละ เราก็นะครับเอาสเปรย์มาพ่นเป็น symbol ของเราไป นะครับนะ เนี่ยนะครับเราก็ได้ symbol ของเรา นะครับนะแล้วเราก็จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรก็ใช้สเปรย์เปลี่ยนสีได้นะครับนะตัวที่เป็นนะครับนะ Strainer ตัวนี้นะครับนะก็เปลี่ยนสี Skinner ก็คือทำให้มันจางลง Styler ก็คือนะครับทำให้มัน มีรูปแบบสไตล์นั้นนะสมมติว่าอาจารย์เลือก Strainer เป็น สีฟ้านะครับแล้วอาจารย์ก็พ่นเลย พ่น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  นะครับนะ ครับพ่นให้มัน นะครับนะเพื่อที่ให้มันเป็นสีฟ้านะครับนะ ก็ นะครับมันก็จะปรับเปลี่ยนนะครับรูปแบบ นะครับนะอันนี้ก็คือ ขวดที่เราใช้เป็น strainer ตัวนี้นะครับก็ต้องมีการเลือกสีก่อน นะครับนะอันนี้ก็พ่นไป นะครับเราไปลองทำดูนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็คือการใช้สเปรย์เพื่อสร้าง background นะครับนะก็สามารถประยุกต์ใช้ได้หลากหลายแบบนะครับนะมีประโยชน์มากนะครับแนะนำเลย นะครับนะบางทีเราต้องการเน้น ตัวไหนเข้มตัวไหนจางเนี่ยนะครับ นะเอามาใช้งานได้เลยเนี่ย นะครับนะ บางทีแบบอยากเน้นระดับ background นะครับเราสามารถใช้ Symbol Abstract ต่างๆได้เนี่ยแค่นี้เราก็ไปทำเป็น background ได้ นะครับและอาจารย์ก็ยังสอนเลยครับนะสอนในการแยกว่าอาจารย์ครับมันเป็นกลุ่มก้อนอยากแยกไปที่เมนู Object Expand ออกมาแล้วกดโอเค นะครับนะตอนนี้ยังเป็นกรุ๊ปอยู่ให้เรา ungroup อีกทีหนึ่งทุกตัวจะอิสระต่อกันละคราวนี้ นะครับทุกตัวจะอิสระหมดละ นะครับเราจะย้ายฟรีๆได้เลยนะแต่แน่นอน Object เยอะคำนวณเยอะนะครับ ก็ ลองดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ไปลองทำ background มาหลังจากดูคลิปนี้วันนี้จบแล้วทำ background ส่งอาจารย์มาดูว่าเนี่ย background ที่เราใช้สเปรย์ออกแบบมาเป็นรูปแบบนี้โอเคนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้